รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา ครั้งที่สอง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
รายงานการปฏิบัติงานของนายสัมพันธ์ ภูหินกอง ผู้อำนวยการวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านร้านหญ้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพ และประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนบ้านร้านหญ้ามีการกำหนดมาตรฐานการเรียนรู้ กำหนดค่าเป้าหมายของการศึกษาระดับปฐมวัย และการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย และหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนบ้านร้านหญ้าตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับแนวนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และแนวนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนบ้านร้านหญ้าได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในโครงการการนำผลการวิจัยไปใช้ประโยชน์ เรื่อง การพัฒนาการเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษ ตามแนวทางการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning จำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท และได้รับงบประมาณสนับสนุนต่อยอดในโครงการปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่อง การพัฒนาการเรียนรู้ทักษะอาชีพ โดยใช้โครงงานเป็นฐาน Project Based Learning ตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จำนวนเงิน ห้าพัน บาท มีการสนับสนุนให้ครูใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พี แอล ซี เพื่อร่วมกันหาแนวทางแก้ไขปัญหา และส่งเสริมพัฒนายกระดับคุณภาพของผู้เรียนให้ดียิ่งขึ้นต่อไปสอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านร้านหญ้า มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และมีคำสั่งมอบหมายงานที่ชัดเจน ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีแผนปฏิบัติการประจำปี โรงเรียนบ้านร้านหญ้า เป็นโรงเรียนชุมชนบนวิถีพอเพียง มีการประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา ร่วมด้วยกับผู้ปกครองนักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการสถานศึกษา ให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน และมีการมอบทุนการศึกษาเสมอภาค
สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม
โรงเรียนบ้านร้านหญ้า มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี ที่สามารถส่งเสริมให้ผู้เรียน เป็นคนดี เป็นคนเก่ง และมีความสุขในสังคม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น การจัดการเรียนรู้ระดับปฐมวัย แบบมอนเตสซอรี่ บ้านวิทยาศาสตร์น้อย กิจกรรมจิตศึกษา และการจัดการเรียนรู้ระดับประถมศึกษา ด้วยกิจกรรม Active Learning กิจกรรม Project Based Learning โดยใช้โครงงานเป็นฐาน กิจกรรมจิตศึกษา ซึ่งนักเรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้
สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย
โรงเรียนบ้านรัญญา มีการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เช่นการเข้าร่วมประเพณีวันสำคัญ ในวันลอยกระทง โรงเรียนจะจัดทุกปี โรงเรียนได้รับงบประมาณบริจาคจากชุมชนจำนวนเงิน สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเก้า บาท และได้รับงบประมาณสนับสนุนการศึกษาจากท่านพนมศรีแสนปาง ประธานกรรมการ บริษัทสีแสงดาวไบโอพาวเวอร์ จำนวน ห้าพัน บาท และได้รับสนับสนุนข้าวเปลือกจากชุมชนเพื่ออาหารกลางวัน จากชุมชนด้วยดีมาตลอด โรงเรียนบ้านร้านหญ้าได้ให้บริการกับชุมชนในเรื่องของอุปกรณ์เครื่องครัวและผ้าประดับด้วยหลักการที่ว่าร้านหญ้าเป็นโรงเรียนของชุมชนบนวิถีพอเพียง
ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ
มีการพัฒนาตนเองโดยเข้ารับการอบรมสัมมนาเพื่อให้เป็นผู้รอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีการศึกษาดูงานในสถานที่ต่างๆ และเป็นคณะกรรมการในการมีส่วนร่วมของโรงเรียนขนาดเล็ก เพื่อส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน คุณภาพครู และคุณภาพสถานศึกษาต่อไป
ตอนที่สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางาน ที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา โรงเรียนได้กำหนดแนวทางสร้างรูปแบบการบริหาร เรื่องกลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เพื่อแลกเปลี่ยนการเรียนรู้และแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง วิธีดำเนินการศึกษาสภาพปัจจุบันและสภาพที่พึงประสงค์ในการจัดการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้วิชาชีพ พี แอล ซี ของโรงเรียนบ้านร้านหญ้าโดยมีการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และกำหนดแนวทางการแก้ปัญหาร่วมกัน สร้างกลยุทธ์การบริหารจัดการของโรงเรียนให้เหมาะสมกับบริบทและการเปลี่ยนแปลงของสังคม และใช้กลยุทธ์ในการบริหารจัดการประเมิน การบริหารจัดการสรุปและรายงานผล ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา เชิงปริมาณ โรงเรียนมีกลยุทธ์การบริหารเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เป็นแนวทางให้ผู้บริหารครู และบุคลากรทางการศึกษาได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เป็นผู้นำทางวิชาชีพ ได้พัฒนาการเรียนรู้ และสร้างนวัตกรรมแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพขององค์กร เชิงคุณภาพ ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ความเข้าใจในการเสริมสร้างชุมชนเรียนรู้แห่งวิชาชีพ นำไปใช้จัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และผู้เรียนมีความรู้ทักษะเหมาะสมเต็มตามศักยภาพ ตามตัวชี้วัดและมาตรฐานการเรียนรู้ของหลักสูตรสถานศึกษา และได้รับการยอมรับของผู้ปกครองและชุมชน
องค์ประกอบที่สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา มีการปฏิบัติงานตามนโยบายของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และปฏิบัติภารกิจของสถานศึกษา การจัดการศึกษาในภาวะการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนมุ่งเน้นให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการฉีดวัคซีนให้ครบทุกคน และฉีดวัคซีนให้กับนักเรียนที่มีอายุครบ สิบสอง ปี มีการสนับสนุนให้นักเรียนเข้าทดสอบขั้นพื้นฐานระดับชาติ โอเน็ต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และให้นักเรียนได้เข้ารับการประเมินความสามารถทางการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง และส่งเสริมให้นักเรียนได้เข้าทดสอบขั้นพื้นฐานระดับชาติ เอ็น ที ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เป็นคณะกรรมการทำงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง และเป็นคณะ ทำงานของโรงเรียนขนาดเล็กร้อยแก่นสารศิลป์ ซึ่งสนับสนุนโดย Action Aid ประเทศไทย องค์ประกอบที่สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ เป็นผู้ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์เพื่อส่วนรวม และมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม และไม่เลือกปฏิบัติ เป็นผู้ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา มีความเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ เป็นผู้มีวินัย และรักษาวินัยด้วยความเคร่งครัด
ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการด้วยความยินดียิ่งค่ะ